ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณพระสุวรรณมหาพุทธาภิบาล อายุท่านหกสิบปีแล้ว สมัยก่อนโน้น สี่สิบปีก่อน เป็นสามเณรเล็กๆมาอยู่กับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สมัยยังเป็นพระมหาสนิทปริญญาธรรมแปดประโยค เป็นสามเณรอยู่กับท่านอาจารย์พระมหาพยุงถาวรธรรมโม เลยผูกพัน ฉันด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกันเป็นสามเณรเล็กๆผูกพันกันยาวนาน หลวงพี่โฮท่านเจ้าคุณสุวรรณมหาพุทธาภิบาลท่านเป็น เป็นสามเณรที่น่ารัก ช่างพูด เจ้ยแจ้ว ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส ตั้งแต่สมัยเป็นเณรเล็กๆดังกล่าวแล้ว เจริญขึ้นอายุวัฒนมงคลมากขึ้นก็เป็นพระครูชั้นโทชั้นเอกชั้นพิเศษ เลื่อยมาเป็นพระราชาคณะนามว่าพระสุวรรณมหาพุทธาภิบาล รับภาระเป็นเลขานุการ ส่วนตัวเลขานุการวัด ไตรมิตรวิทยารามช่วยงานพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จในฐานะที่ว่า เป็นพระที่รู้ใจ ทำอะไรก็รู้ใจ ว่าได้ดุได้ เหมือนกระโถนใกล้ตัว ของดีก็ใส่ของไม่ดีก็ใส่ ของอะไรก็ใส่ไปหมดเลย แต่ขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นมือเป็นไม้เป็นกระโถนที่มันอยู่ใกล้ตัว เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ หกสิบปีของหลวงพี่พระครูเจ้าคุณ พระสุวรรณมหาพิพุทธาภิบาล ขอพระเดชพระคุณแข็งแรง สุขภาพร่างกายดี มีอายุวัฒนมงคลงดงามยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนอกจากนี้แล้ว ขอบุญกุศลที่หลวงพี่ทำ รับภาระ ไม่ว่าจะเป็นเขาแม่ชีศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดไตรมิตรวิทยารามที่เขาแม่ชีก็ดี การศึกษาของสามเณรก็ดี แม้จะติดไฟ ถวายสำนักเรียนก็ดี เป็นความคิดวิสัยทัศน์ของพี่ ท่านเจ้าคุณพระสุวรรณมหาพุทธาภิบาลโดยแท้ ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ก็ด้วยความมีน้ำใจยิ่งไปกว่านั้น ได้มีโอกาสดูแลหลวงพ่อพระพุทธสุวรรณมหาพุทธาภิบาล ทำความสะอาดทำทุกอย่างให้มันเกิดความเรียบร้อยดังกล่าวแล้ว นับว่าเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่กับพระผู้ทำงาน เป็นกำลังใจถวายท่าน ให้เจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา และเป็นผู้ที่ช่วยงานการคณะสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ขอหลวงพี่มีอายุขัยยิ่งยืนนาน ผ่านการผ่านร้อนผ่านหนาว ด้วยความสุขกายสบายใจ ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นอภิชาตบุตรของคุณพ่อและคุณแม่โยมพ่อโยมแม่ เป็นพี่และน้องที่ดีของพี่น้องที่ยังมีอยู่วันพิรัต ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นที่รักของทุกทุกคนดังกล่าว สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ขอพระเดชพระคุณหลวงพี่ สมหวังดังคิด สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมา ขอหลวงพี่อย่ามีเวรมีภัยมีอันตรายใด สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะ ขอพระเดชพระคุณ อย่ามีโรคภัยติดตัว นอกจากนี้ อย่าได้มีอันตรายใดๆยิ่งไปกว่านั้น มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีคนที่รัก และประสบความเป็นมิ่งมงคลตลอดชีวิตด้วยเถิด